สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูดาวในวิชาวิทยาศาสตร์กันนะคะ วันนี้คุณครูก็มีเรื่องของการขึ้นตกของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กัน ลองไปชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ
สวัสดีค่ะน้องๆ
เอ้าพี่ดวงจันทร์ครับทำไมวันนี้เราสองคนถึงมาอยู่พร้อมกันได้ล่ะครับ
พี่ดวงอาทิตย์ลืมไปแล้วเหรอคะว่าวันนี้พวกเราจะมาให้ความรู้กับน้องๆเกี่ยวกับเรื่องของการขึ้นและการตกของพวกเราน่ะ
จริงด้วย ถ้าอย่างนั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับน้องๆ จากที่น้องๆเรียนกันไปแล้วนะครับ ว่าโลกของเรามีการหมุนรอบตัวเอง โดยลักษณะการหมุนของโลกนั้นเป็นแบบทวนเข็มนาฬิกา ก็คือจะหมุนจากซ้ายไปขวา อย่างเช่นรูปตัวอย่างนี้นะครับ และนอกจากนี้โลกก็ยังหมุนรอบดวงอาทิตย์อีกด้วยนะครับน้องๆ ซึ่งการหมุนของโลกในทิศทางทวนเข็มนาฬิการอบดวงอาทิตย์เช่นนี้ทำให้เรามองเห็นดวงอาทิตย์นั้นขึ้นจากขอบฟ้าด้านหนึ่งในตอนเช้า เราจะเรียกขอบฟ้าด้านนี้ว่าทิศตะวันออก แล้วค่อยๆเคลื่อนตัวสูงขึ้นเรื่อยๆไปยังขอบฟ้าอีกด้านหนึ่ง และตกลับขอบฟ้าอีกด้านหนึ่ง เราเรียกขอบฟ้าด้านนี้ว่าทิศตะวันตก ในทุกๆวันเราจะเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นและตกเช่นนี้เสมอ ปรากฏการณ์นี้เราเรียกว่าการขึ้นตกของดวงอาทิตย์ครับ นอกจากนี้ดวงอาทิตย์ก็ยังสามารถบอกเวลาให้กับเราได้ด้วยนะครับน้องๆ เราสามารถสังเกตตำแหน่งของดวงอาทิตย์เพื่อใช้ในการบอกเวลาได้ดังนี้ครับ ตอนเช้าดวงอาทิตย์จะค่อยๆลอยสูงขึ้นจากขอบฟ้าทางด้านทิศตะวันออก หลังจากนั้นในตอนสายๆดวงอาทิตย์จะค่อยๆเคลื่อนตัวสูงขึ้น ในตอนเที่ยงดวงอาทิตย์จะอยู่ตรงกับศีรษะของน้องๆพอดีครับ ตอนบ่ายดวงอาทิตย์จะเคลื่อนตัวตามลงในทางตรงข้ามกับตอนเช้าครับ ตอนเย็นดวงอาทิตย์จะเคลื่อนตัวลับขอบฟ้าไปในทางตรงกันข้ามกับตอนเช้า หรือที่เราเรียกว่าทิศตะวันตกครับ และเมื่อถึงตอนกลางคืน ดวงอาทิตย์ก็จะลับขอบฟ้าไป ท้องฟ้าก็จะมืด เราก็จะเห็นดวงจันทร์ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าแทนครับ น้องๆเคยสังเกตกันหรือเปล่าครับว่าเวลาที่เราออกไปยืนกลางแดด แสงแดดที่ส่องมากระทบตัวของเราหรือวัตถุที่อยู่รอบๆจะทำให้เกิดเงานะครับ ซึ่งถ้าหากช่วงเวลาที่เรายืนต่างกัน ความยาวและทิศทางของเงาก็จะต่างกันออกไปด้วยนะครับ ความยาวของเงาที่เราเห็นจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ และจะอยู่ในทิศทางตรงข้ามกับดวงอาทิตย์ครับ
และเมื่อดวงอาทิตย์ตกลับขอบฟ้าไปแล้ว น้องๆจะเห็นว่าดวงจันทร์จะขึ้นมาแทนที่ดวงอาทิตย์บนท้องฟ้านะคะ หลายคนอาจจะสังเกตเห็นว่าดวงจันทร์นั้นเคลื่อนที่จากขอบฟ้าด้านหนึ่งไปยังขอบฟ้าอีกด้านหนึ่งเหมือนกับดวงอาทิตย์ ที่จริงแล้วเป็นเพราะดวงจันทร์เป็นบริวารของโลกและเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้โลกมากที่สุด มีการหมุนรอบตัวเองและโคจรรอบโลกในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา โดยที่ในกลางวันดวงจันทร์ก็ยังอยู่บนท้องฟ้า แต่ที่เราไม่สามารถมองเห็นได้เป็นเพราะว่า ในเวลากลางวัน แสงสว่างจากดวงอาทิตย์มีความจ้ามากทำให้ท้องฟ้าสว่างจนมองไม่เห็นดวงจันทร์ แต่ในเวลากลางคืน เราจะมองเห็นเหมือนดวงจันทร์ลอยขึ้นมาแทนที่ดวงอาทิตย์ และส่องแสงสว่าง นั่นเป็นเพราะดวงจันทร์ยังได้รับแสงจากดวงอาทิตย์และส่องกระทบมายังโลกค่ะ
ดวงอาทิตย์จะลอยขึ้นมาจากขอบฟ้าด้านทิศตะวันออกในทุกๆเช้าครับ ในเวลาบ่ายดวงอาทิตย์จะเคลื่อนที่ไปอยู่ทางทิศตะวันตกของวัตถุทำให้เงาของวัตถุที่เกิดขึ้นทอดตัวยาวไปทางทิศตะวันออก ถ้าหากเรามองเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นอยู่ทางด้านหน้าของเรา แสดงว่าด้านหน้าของเราเป็นทิศตะวันออก ดังนั้นด้านหลังของเราก็จะเป็นด้านที่ดวงอาทิตย์ตก นั่นคือทิศตะวันตกนั่นเองครับ โลกของเราหมุนรอบตัวเองในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา คือจากขวาไปซ้ายครับ และการที่โลกหมุนรอบตัวเองนั้นจะทำให้เกิดการขึ้นตกของดวงอาทิตย์จนเกิดเป็นกลางวันและกลางคืนครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับวันนี้ ดูแล้วเข้าใจกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย รอติดตามชมคลิปหน้าของคุณครูได้ใหม่นะคะ ว่าครูมีเรื่องอะไรให้เด็กๆได้เรียนรู้กันอีกบ้าง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ